ดราม่าแล้ว ชาวเน็ตบอกแบบนี้หลังเห็นคลิปเอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ย เป็นคลิปสุดไวรัลเมื่อดีเจนุ้ยได้ออกมาโพสต์คลิปโดนนางเอกตัวแม่อย่างเอนทองประสม ตบหน้าสั่นแบบไม่ทันตั้งตัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องที่แอนเล่นจริงตบจริงเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมีทั้งแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ตลกและสนุกสนาน แต่อีกด้านหนึ่งของคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยที่เอนทำแบบนั้น ไม่รู้ว่าเป็นสคริปต์หรือเปล่าแต่ดูแล้วสงสารดีเจนุ้ย เพราะฟังจากเสียงก็ดูตบแรงน่าดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอนได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของดีเจนุ้ยว่า นุ้ยพี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่จำความอะไรไม่ได้เลย